ฉันก็ได้มา
ส่งปิดมาให้หน่อยครับ
ประกบเด้อค่ะ ประกบก็ได้มาอยู่กับพี่ย่าน่าจะเกือบสิบมือแต่ว่ายอดขายของประกบกำลังได้ขายก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอ่ะฝากอุดหนุนว่าอ่าอย่ามาทำลายกันสนับสนุนตลาด
เสียค่าที่จ้า
ตลาดคนไทย
พี่ยาจะช่วยป้ากบขายไลฟ์สดด้วย
ซอยกัน
อ่า
พี่ยาเนี่ยคนไหนมีของให้พี่ยาช่วยไลฟ์สดขายมาเลย คนไหนอยากนำเสนอของที่จะให้พี่ยาไลฟ์สดขายมาเลย
อ่า
แต่พี่ยาพิจารณาก่อนนะ
ค่ะ
คุณยาชัดเจนน่ารัก
ได้พี่ยาล่ะ
แมนค่ะ
ทำเหมือนเดิม
เป็นกำลังใจให้พี่ญาคนรุมนะครับ
ทำเหมือนเดิมทำอะไรก็ต้องทำเหมือนเดิม
ท่านชายบอกว่าเป็นกำลังใจให้พี่ยาพี่เอกนะครับ
แม่คนเยอะแยะมากมาย
แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกคนเลย
คนเยอะ
เพิ่นเพิ่นให้กำลังใจและเพิ่นก็มาซอยตลอด
เสื้อผ้าได้จ้า
ค่ะ นี่น้ำยาขนมจีนของประกบนวัตกรรมใหม่คนก็ยังบ่รู้เด้ค่ะพอมาอยู่กับพี่ย่าแล้วมาอยู่ร้านนี้คนเริ่มรู้
ครับ
ใช่
ต่างจังหวัดกับมาหาแล้วทุกคนก็เข้ามาซอย
ใช่ใช่
แล้วก็บอกต่อแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ประกบ ให้ได้ขายน้ำยาดีๆ ให้ได้ไปโพสต์หนี้ค่ะ
ใช่
ปรากฏพูดพูดภาษากลางได้ไหมครับ
พูดภาษากลางที่ล่ะ
ถนัดไหม
ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ถ้า
อ่าอ่าลองพูดแบบให้มันอีก
ประกบนะคะ
สวัสดีค่ะป้ากบค่ะ
อันนี้ อันนี้อันนี้ฟังรู้เรื่องพี่ยา
จ้า
อ่ะหนูพูดเลยพี่ยาแปลให้
ประกบเป็นคนขอนแก่น
เป็นคนของแกน
อ่าคน
ตะกี้ตะกี้ฉันก็เฮ็ดน้ำน้ำปลาร้าเป็นโรงงานน้ำปลาร้า
อะไรพี่ยาอะไร
เมื่อกี้เมื่อก่อนฉันน่ะ
อ่า
เมื่อก่อนฉันน่ะ ทำน้ำปลาร้า
อ่า
โรงงานปลาร้า
อ่า
จ้าฉันก็เลยเกิดวิกฤตมรสุมอยู่
จ้าหนูจ้า
มรสุมหนุน
หนู
วิกฤตการณ์ทำให้เราขายไม่ดี
จ้าเออ
อ่าเอาพูดเลยพูด
ใช่ พอเกิดปัญหาประกบกันเลย หาทางออก
อืม
ก็เลยไปเฮ็ดน้ำยาขนมจีน
ก็เลยไปทำน้ำยาขนมจีน
อืม
บรรจุกระป๋องสำเร็จรูป
ใส่กระป๋อง
อืม
แล้วก็มามาหาพี่ย่านี่สิบเทือบ่เจอกันจักเทือ
มา มาหาพี่ยาสิบครั้งไม่ได้เจอเลย
อืม
จนจนมันเกิดเพิ่น ที่นี่เอมมี่กับผ้ามาแม่น้องก็เลยลิโตนแม่น้องเล็กพาเขาไปคุย
อ๋อวันเกิด
เพื่อพี่ยา
วันเกิดพี่ยามาแม่หนองพาไปหาเพราะแม่หนองสนิท
เอมมี่พาไปหา
เอมี่พาไปหาเพราะแม่หนองสนิทกับพี่ยา
จ้าเพิ่นก็เลยซิม เพิ่นก็เลยว่าแซ่บ
อ่าพี่ยา
เพิ่น จ้า
พี่ยาชิม
พี่ยาชิมพี่ยาก็บอกว่าอร่อย
อร่อย
ให้มาขายได้
จ้า
เออ
พอพอมาขาย เพิ่นก็บ่ได้คิดเงินนำฉันจักบาทจ้ะฉัน
อืม
มาขายนี่คือยังไม่เสียตังค์เลย
บ่ได้เสีย
ยังไม่เคยได้เสียเลยเพราะพี่ยาให้เขาขายก่อน
ไม่ได้เสีย จ้า
แต่ณตอนนี้ความคิดเปลี่ยนแล้วก็คือทุกคนต้องมีค่าใช้จ่าย
อืม
ค่ะ
เนาะแล้วก็ป้ากบบอกว่าไม่เป็นไรพี่ยาวันนี้ฉันยืนได้แล้วเขาขายได้นะจะเป็นร้อยร้อยลังแล้วเนาะ
ร้อยกว่าลัง
ร้อยกว่าลังแล้ว
ร้อยกว่าลังแล้ว
แมนค่ะร้อยห้าสิบแล้วค่ะตอนนี้
อืม ความความประสงค์พี่ยาคืออยากช่วยเขา
ครับ
อยากช่วยให้เขายืนได้
ค่ะ
พอวันเนี้ยเขาแข็งแรงเริ่มจะแข็งแรงแล้วเหมือนเขาหัดเดินอยู่ตอนนั้นนะ
แม่นค่ะ
ตอนเนี้ยเริ่มตั้งไข่แล้วพอตั้งไข่ได้พี่ยาก็จะผลักเข้าในโรงงาน
แม่นแล้วค่ะ
แล้วพี่ยาเอาเข้าไปในโรงงานแล้วเขามีออ ยอมีอะไรทุกอย่างไง
ครับ
พี่ยาจะขึ้นไลฟ์สดให้เขาเลย
อ๋อยินดี
ค่ะ
เออ
ด้วยครับยินดีด้วย
ไปกินกันได้เลยในไลฟ์สดนะวันนี้ทุกคนไปสนับสนุนป้ากบ
วันนี้ไลฟ์สด
จ้า
สนับสนุนคนที่เคยลำบากเคยตกทุกข์ได้ยาก
กระป๋องเท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาทเอง
อืม
ค่ะ ยี่สิบห้าบาทค่ะ
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยยี่สิบห้าบาทแต่ถ้าขึ้นไลฟ์สดมันน่าจะไม่ยี่สิบห้าบาทเพราะมันมีค่าห่อ
จ้า
ค่าห่อ
ค่าห่อค่าแพ็คเนาะอันนี้เราชัดเจนไป
ตอนนั้นค่ะทำให้เจอฉันสภาพตอนที่ฉันมาหาพี่ย่ามือวันเกิด
อืม
ฉันไม่ได้อยู่สภาพนี้นะคะ เพราะตอนนั้นฉันคิดว่าเฮ็ดจังไดจังจังสิมีเงิน
อืม
จังสิได้ขาย เพราะว่าคนบ่ได้รู้จักน้ำยากระป๋องฉันเพราะฉันมาอยู่นี่
อืม อืม
ฉันเลยสดชื่นขึ้น
เห็นไหมล่ะสวยกว่าเดิม
ฉันมีฉันมีกำลัง
ตอนมาวันแรกหน้าหน้าดำมากเลยวันนี้สวยกว่าเดิมจะจะสวยมากกว่าขึ้นกว่าเดิม
แมนค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเขามาอยู่กับพี่ยาแล้วชีวิตดีขึ้น
แมนค่ะเรารู้ว่าค่ะว่า
อืม
ตลอดที่ฉันไปขายของทั่วทั่วประเทศ
ไม่มีใครรับ หนูไปหาใครก็ไม่มีใคร
เขาเขาบ่รู้ว่ามันคืออหย่าง
ใช่เขาไม่กล้า
ไม่รู้ว่าคืออะไร
แมนแล้วมา
เขาไม่
แล้วมาตลาดนี่รู้บ่ค่ะ ฉันบ่เคยเห็นแม่ค้าฮักสามัคคีกัน
อืม
อ๋อนี่คือสิ่งที่ได้เห็นไหมใช่ไหมครับ
แมนแล้วอยู่นี่รู้บ่ค่ะแม่ค้าทุกคนประกบได้ขายไหมขายดีไหมประกบ
ใช่ อืม ใช่
แล้วเขาก็มาซื้อของฉันเพื่อที่จะเอาไปฝากคนอื่น
อืม
ครับ
ใช่
เป็นแม่ค้าที่ฮักมาก
ครับ
อืม
เป็นมันคือครอบครัวแม่ค่ะอยู่นี่คือครอบครัว
คือทุกคนเป็นห่วงซึ่งกันและกัน
แม่นค่ะ ตลาดนี่คือครอบครัวของฉัน ฉันมาอย่างนี้ ฉันยามไปใส่ประกบ เอาให้ฉันกิน เอาประกบเอาไปชิม
ใช่
หลังอย่างเงี้ย ประกบไม่ต้องซื้อ
อืม
แลกกัน
อืม
คุณไคถาบอกว่า เอฟ ซี ป้ากบนะเป็นกำลังใจให้ป้ากบเสมอ
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ ป้ากบสวยขึ้นเยอะจากวันแรกที่มาหายาพี่ยานะวันนั้นนะแบบตาที่บวมมา
แมนค่ะ
ทนายบุญเกิดมหากาวบอกว่าโบราณว่าระฆังดีติยิ่งตียิ่งดังระฆังไม่ดีอยากดังก็ อะไรนะ ก็อะไรอยากดังก็ไม่มีคนตีเป็นกำลังใจให้คนทำดีนะครับ
ใช่
โอ้ขอบคุณ
อืม
ท่านทนายท่านทนายบุญเกิดมาบอกครับ
หลายๆค่ะ
ขอบคุณที่จอดรถเรามีจำกัดนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมที่จอดรถเราเราไปดูไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องครับเดี๋ยวเราไปเดินตรงดูแม่ค้าตรงนู้นก็ได้ครับเนี่ย
ไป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 
ที่ข้างล่างใครเดี๋ยวต้องไปดูร้านนี้ร้านใครเนี่ยร้านใคร
ก็ก็เนี่ยแหละก็ร้านเขาเนี่ยแหละหน้าตาเขาเป็นอย่างเงี้ย
หน้าตาเป็นไงครับ
มันอร่อยไง
อ๋อ
อืม สิบห้าบาท อร่อยเหมือนเดิม
ครับ
ราคาสิบห้าบาทเหมือนเดิมไม่ขึ้น
ไล่ก็ไม่ไปเพราะเป็นใครเพราะเป็นใคร
อืม ไล่ก็ไม่ไปพี่เอก ยังไงก็ไม่ไปเพราะอยู่นี่ เมื่อวานเนี้ยเขาขายเขาเทตังให้เห็นเลยนะว่าเขาทำความดีเนี่ยมันทำยากแต่มันต้องทำต่อ ใช่
ต้องรักษาไว้
แล้วเราก็ไม่ท้อด้วย
ยินดีครับ
เพราะเรา เราไม่เคยท้อเลย เพราะเรา
เฮงๆครับเจริญรุ่งเรืองครับสวัสดีครับครับ
จ้าเราไม่ท้อเราทำไปเถอะความดีเนี่ย ความดีเท่านั้นที่จะอยู่คงทน เชื่อพี่ยา
กำลังมาหาพี่ยามาเลยจ้า
อืมคนไหนที่ทำแบบว่าอะไรนะ รู้สึกว่าเอ้ยคอมเมนต์ผิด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 อยู่นะให้กลับมาหาพี่ยาเลย แล้วพี่ยาจะบอกเลยว่า ควรควรจะอยู่แบบไหน คือมาหามาหาพี่ยาที่โรงงานเนี่ยมาสัมผัสตัวเป็นๆเนี่ย มาจับต้องได้ มาเลย มาหาเลย
ยืนอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่นี้
อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน
กลางแจ้งเลย
แล้ว อยู่ตรงนี้แหละพี่ยาเนี่ยอยู่รู้เลยว่าพี่ยาอยู่ตรงเนี้ย ทุกวันไม่ไปไหนแน่นอนนะกลับมาหาพี่ยา
ก๋วยเตี๋ยวเรือขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวัน
อืม
หยุดวันจันทร์หยุดวันจันทร์
ด้วยวันจันทร์
ต่อไปวันจันทร์ก็น่าจะไม่หยุดแล้ว <laughs> อ่า
เอ่ อ ร้านตัวพี่ยา
มาจากไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ครับ
อ่า
แล้วตอนนี้ดราม่าผมก็ติดตามอยู่
ไม่เป็นไร อันนั้น
เป็นเป็นกำลังใจพี่
คือ
นั่นนั่นลูกพี่ลูกพี่ขายหมูย่าง
มัน มันมีดราม่ามันทำให้พี่ยาแข็งกว่าเดิมแกร่งกว่าเดิม
แล้วเราก็สามารถที่จะนำข้อผิดพลาดบางอย่างมาปรับปรุงได้
ใช่ ใช่ เราก็จะ แกร่งกว่าเดิม
ครับ
เราจะไม่มีวันยอมแพ้ เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด
ร้านยี่สิบได้ไหม เออ
ยี่สิบ
มัน ร้านยี่สิบร้านยี่สิบคืออะไรอ่ะ
ใช่ต้องบอกก่อน
ครับถ้าเพื่อนผมไม่มีคิ้วที่ทำไงดีครับ
นี่อาจารย์นกบอกว่าจะมาสักคิ้วให้พี่ยาปังกว่าเดิม เออ
นี่ไงดังมากดังทั่วประเทศ
เออ
ดังทั่วประเทศแล้ว
เลย
กลัวที่นี่ลูกลูก
ดังมาก
คนไหนอยากสักคิ้วกับอาจารย์นกมาได้เลย
แต่ แต่คนไม่รู้จักก็รู้จัก
เออ รู้จักหมดเลย รู้จักทั้งประเทศ
อาจารย์นกครับช่วยวิเคราะห์คิ้วเพื่อนผมหน่อยครับถ้าอย่างนี้ควรจะทำไงดีครับ
อันนี้
ช่วยวิเคราะห์หน่อยครับ
โอ้ยตื่น
พี่เอก
ช่วงนี้ช่วงนี้มันมันแบบหมดเนื้อหมดตัว
เต้น
ไม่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 เนี่ยคิ้วเขาเนี่ยต้องสักแบบไหน
ทำไงอ่าเอาอธิบายให้ฟัง อาจารย์นกวิเคราะห์ต่อครับ
สัก อ่าสักคิ้วลายเส้นนะคะ แบบนี้มันจะเป็นเหมือนเราต้องเสริมบารมีนิดนึง
ยายบ้าบ้ายายเอ้า ยายดูคลิปตลอดเลยดู
ทำเป็นช่องอะไรคะ
ตะเวนแดก
ขอบคุณมากค่ะตะเวนแดก
จ้า
ชาแนล ใช่ไหมคะงั้น
เป็นช่อง ยูทูบ เป็นไงครับ
ใช่
อ่า
สัก
อาจารย์นกคิดว่า
ต้องไป
ต้องต้องสักใหม่ไหมเนี่ยต้องต้องสักใหม่ไหม
จะจะสักยังไงให้ปัง
สักปีอะไรคะ
พี่เอกพี่
ปี
ปีชวดครับ
เอก
ปีชวดใช่ไหมอ่า
อ๋อนี่ดูตามราศีด้วย
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
เห็นไหมพี่ยาเขาบอกแล้วยิ่งดังยิ่งยิ่งปังกว่าเดิม <laughs> เฮ้ยเชื่อเลยอ่ะสุดยอด
วันนี้เอาเอ่อรายการ เอส เอ็ม อี สร้างอาชีพมานะคะ
อ่า
วันนี้ค่ะ
สุดยอดเลยหนู